ครับกลับมาช่วงที่ 2 ของ Spring Entertain นะครับช่วงนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะครับกับการได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ด้วยการสร้างบ้านนั่นเองนะครับอยู่กับน้องเต๋า
ค่ะ อืม
AF8 นะครับน้องเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอนะครับแล้วก็คุณชำนาญวังตาลประธานเจ้าหน้าที่บริหารมูลนิธิที่อยู่อาศัยแห่งประเทศไทยด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่านี่ยังเพิ่ง
ะ
ขึ้นมาใช่ไหมเพิ่งไปช่วยลงพื้นที่มาหมาดๆเลยใช่ไหมครับทั้งคู่เลย
อืม
ใช่ครับ
ไปที่ไหนมาครับเนี่ยตอนนี้
ที่ตำบลบ้านนาจังหวัด
ครับ
อืม
อยุธยา
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นโครงการอะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นโครงการที่เราเรียกว่า Rebuilding Thailand จริงๆเป็น
ครับ
ค่ะ
โครงการต่อเนื่อง
อือฮึ
มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว
ครับ
นะครับเป็นโครงการช่วย
ครับ
คนที่ถูกน้ำท่วม
อืม
ค่ะ
เมื่อครั้งที่แล้ว
ถ้าพูดถึงที่มาหรือว่าจุดประสงค์ของโครงการนี้ล่ะคะ
ครับ
จริงต้องขอแนะนำมูลนิธินิดนึงนะครับ
ค่ะ
ครับ
มูลนิธิที่อยู่อาศัยเนี่ยอยู่เมืองไทยมาตั้ง14 ปีแล้วนะครับปกติแล้วภารกิจของเราก็คือช่วยสร้างบ้านซ่อมบ้านปรับปรุงบ้าน
อืม
ครับ
ให้กับคนที่ได้ช่วยตัวเองมาบ้างแล้วแต่ว่ายังมีรายได้ไม่เพียงพอคือกู้แบงค์ไม่ได้ นะครับเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สร้างบ้านซ่อมบ้านปรับปรุงบ้านมาแล้วร่วมๆ
อืม ครับ
7-8 พันหลังนะครับแต่ตั้งแต่
อืม
ภาคใต้นะครับทะเลชายฝั่งทะเลอันดามันโดนสึนามิ
ค่ะ
นะครับมูลนิธิก็ได้เพิ่มบทบาทขึ้นมาเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ครับ
จากภัยธรรมชาติ
อืม
นะครับก็มีการสร้างบ้านอยู่ที่ท่าฉัตรไชยแล้วก็ตำบลอื่นๆจำนวนหลายสิบหลังอยู่นะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงครั้งที่เมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ประเทศไทยถูกน้ำท่วมครั้งใหญ่นะครับ บทบาทการช่วยเหลือคนที่ประสบภัยก็มากขึ้นมากขึ้น
อืม
นะครับ อย่าง ที่น้องเต๋าไปช่วยเมื่อ 2-3วันก่อนนี้
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
นี่สำหรับพี่ชำนาญเองเนี่ยลงพื้นที่บ่อยแล้วต้องถามคนนี้บ้างครับบอกว่าเพิ่งลงพื้นที่เป็นครั้งแรกใช่ไหมลงไป
อ๋อผู้ประสบภัยน้ำท่วมเช่นเดียวกัน อา อ่า
ไป
ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อ่า
ที่เป็นการสร้างบ้านแบบนี้นะครับ
ที่เป็นการสร้างบ้านใช่
ค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
ครับเป็นครั้งแรกครับก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้มามีโอกาสได้มาร่วม
อืม
สร้างบ้านให้กับคนที่ไม่มีบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่า
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็เคยแต่แบบไปช่วยแบบน้ำท่วมไปช่วยแบบ
อืม
อืม
ครับ
แพ็คของหรือว่าแบบไปทำส้วมสาธารณะหรือว่าส้วมพื้นที่หรือว่าลงพื้นที่
ครับ ครับ
ที่แบบไปดูตามแบบบ้านที่น้ำท่วมตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แล้วนี่ก็ได้โอกาสดีเลยที่มาแบบมาสร้างบ้านให้คนได้อยู่อะไร
อืม
ไปทำอะไรบ้างเอ่ยวัน
เงี้ย
อ่า
นี้
โอ้โหเยอะเลยฮะ
เห็นบอกว่าเอาแฟนคลับไปด้วยนะ
เอาแฟนคลับไปด้วย
มีแฟนคลับตามลงไปเป็นกำลัง
ผม
ยังไง
เอา
ใจให้ด้วย
บ้างคะ
ติดไปด้วย
ครับ
กี่คนคะกี่คนคะ
เอาติดไปด้วยประมาณ20กว่าคนครับ20กว่า
อืม
อืม
คนเลยครับก็มีทั้งไปช่วยแล้วก็
ครับ
บางคนก็สภาพแบบว่าไม่อำนวยก็เลยต้องไปนั่งเชียร์ให้เป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทุกคนก็อยากไปอะครับก็คืออยากให้ไปให้กำลังใจเราแล้วก็อยากไปช่วยทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืมอืม
ถามเต๋าก่อนเลยว่าพอลงพื้นที่ปุ๊บแล้วเราไปเห็นเนี่ย สภาพเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
สภาพเหรอครับก็ไปดูบ้านนะครับก็คือ
อืม
ที่พี่ชำนาญบอกนะครับว่าแบบ บ้านแต่ละหลังเนี่ยก็คือพังไปหมดแล้วก็คืออยู่ไม่ได้ว่าจม
อืม
อืม
น้ำนานมากประมาณ3 เดือนเลยทีเดียว
ครับ ครับ
ก็คือเขาไม่มีที่อยู่เขาต้องไปอยู่ตามแบบไปขอทาง จังหวัดอยู่หรือไปขอที่วัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งพอไปเห็นแล้วก็ รู้สึก คิดว่าแบบเฮ้ยทำไมเรามีบ้านอยู่เขาไม่มีบ้านอยู่อะไรเงี้ยน่าสงสารมาก
อืม ครับ
ใช่ครับเราก็เลยแบบแต่พอเรามาเห็นโครงการนี้เนี่ยเราเห็นบ้านแล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้วแบบว่ารู้สึกดีใจว่าแบบเฮ้ยเขาจะได้มีบ้านอยู่แล้ว
อืม
อืม
อะไรเงี้ย
วันที่เต๋าลงไปกับแฟนคลับเนี่ยเราช่วยทำในส่วนไหนบ้างเห็นบอกว่ากิจกรรมงวดนี้นี่มีทั้งแต่การ
อืม
ทำส้วม
อืม
ครับ
กำแพงขึ้นอะไรหลายส่วนเลย
ขุดอะไรหลายๆอย่างเลย
ก็มีขุดส้วมครับ
อืม
ครับ
ขุดส้วมแล้วก็มีเขาเรียกอะไรยึดพื้นด้วยแล้วก็ตอกฝา
อืม
ครับ
ผนังแล้วก็ทาสีเพื่อกันสนิม
อือฮึ ครับ
เนี่ยครับตามในภาพเลยครับเนี่ย
อืมก็จะเห็นเนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยโอ้โห
ครับ
อันนี้เต๋าก็ช่วยทำทุกอย่างด้วย
ขมักเขม้น
ก็
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่จริงจะแบ่งหน้าที่กันว่าคนนี้ทำส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้แต่เราก็จะคือจะไปดูทุกคนอะไรเงี้ยครับก็คือแบบดูทุกส่วนเลยก็คือไปช่วยเขาทำทุกส่วนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
นี่แหละครับต้อง
อืม
ถามพี่ชำนาญแบบนี้ว่าเป็นไงครับชวนหนุ่มเต๋าลงไป ลงพื้นที่แบบนี้ได้แฟนคลับไปช่วยอีกเยอะแยะนี้ต้องจีบไว้อีกหลายๆโครงการต่อไปใช่ไหม
ก็ต้องขอบคุณคุณเต๋าแล้วก็แฟนคลับทุกๆท่านที่มีจิตอาสานะครับไปช่วยคนที่เดือดร้อนคือผมเห็นมาเยอะแล้วแล้วก็คิดว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาช่วยตัวเองไม่ได้การที่เราไปช่วยสร้างบ้านให้เขาเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิตเขา
ครับ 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 ครับ
เพราะว่าพอเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเราไปถ้าเรากลับไปเยี่ยมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบ้านเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีโน่นมีนี่
ครับ
ถ้าเขาไม่มีบ้านเขาไม่มีจุดเริ่มต้นเขาก็อยู่
อยู่ไม่ได้
ผุๆพังๆนะครับถ้าดูห้องน้ำก็ไม่ได้อยู่สภาพที่เราเข้าไปได้เลย
อือฮึ ครับ
เพราะไงบ้านก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ
ครับ
ครับอย่างนี้นี่ถ้าเกิดหลายคนอยากจะมีส่วนร่วมแต่อาจจะไม่มีเวลาที่จะไปลงพื้นที่แบบนี้ไปลงแรงช่วยแบบน้องเต๋าแบบนี้เขาจะช่วยเหลือมูลนิธิหรือว่าอยากทำบุญกุศลร่วมกับมูลนิธิยังไงได้บ้างครับ
อืม
ครับก็คือเราก็มีเว็บไซต์นะครับก็เป็นเว็บไซต์ของเราชื่อ World Wide Web นะครับ
อืม ครับ ครับ อืม
habitatthailand.org
ครับ
นะครับหรือไม่ก็จะเป็น Facebook คือ H4H นะครับ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็สามารถบริจาคได้ด้วย
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรายังมีโครงการอีกหลายๆอย่างแทนที่จะไปรอให้ช่วยคนที่ถูกน้ำท่วมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เรามีโครงการที่จะสร้างศูนย์ผู้ประสบสำหรับอพยพสำหรับเวลาที่เจ้าคนถูกน้ำท่วมที่บางบานเพราะว่าบางบานเนี่ยจะเป็นพื้นที่แก้มลิง
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ท่วมทุกปีก็โดนทุกปี
ครับ
ใช่
นะครับแล้วก็ที่บางระกำก็เหมือนกันนะ
อืม
อืม
ครับอันนี้ก็ยังขาดเงินทุนอยู่คือเรากำลังจะเริ่มสร้างแต่ว่าเราก็เริ่มสร้างไปก่อนนะครับก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้าผู้มีจิตศรัทธานะครับผู้มีใจเมตตาได้ข่าวก็คงจะช่วยสนับสนุนเรื่องเงิน ครับ
ครับ
และสำหรับผู้ที่อยากที่จะได้รับความช่วยเหลือเองก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ด้วยหรือเปล่า
ปกติแล้วกระบวนการของเราก็คือเราจะรับข่าวสารจากสื่อต่างๆนะครับว่ามีพื้นที่น้ำท่วมเสร็จแล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุยกับผู้นำชุมชน
ครับ
นะครับอาจจะเป็นอบต.อาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านอาจจะเป็น กำนัน นะครับพอได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วเราจะออกไปสำรวจ นะครับแล้วก็เอา รายชื่อของผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมาเรียงดูความเดือดร้อน
อืม
นะครับเราก็มีมาตรการว่าเราก็มีเกณฑ์การคัดเลือกว่า จะต้องมีรายได้น้อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้ามีคนแก่นะครับคนพิการ หรือว่าเด็ก
อืม
ที่อยู่ใน
อ๋อ
ค่ะ
วัยเรียนหรือว่าโดยเฉพาะยิ่งเด็กผู้หญิงที่อยู่ในวัยเสี่ยง
ครับ
ก็จะได้รับความช่วยเหลืออยู่ก่อน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีคนที่รอรับความช่วยเหลืออยู่อีกจำนวนมากครับ
ครับก็แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยรายได้เงินบริจาคอาจจะยังไม่พอเพียงแต่ว่านี่จิตอาสา
อืม ค่ะ
ครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมเสมอครับ
นี่รับปากไว้แล้วด้วยนะครับสำหรับน้องเต๋านี่ต้องบอกว่าเป็นกำลังสำคัญด้วยนะใช่ไหมได้แฟนคลับลงไปช่วยกัน
ครับ ครับครับ ครับ ครับ ใช่ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณ
นะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ที่ค่ะขอบคุณครับ
ครับแหมน้องเต๋าเองนี่เดี๋ยวเราต้องถามนิดนึงไปยังแฟนๆนี่แฟนคลับหลายคนนั่งรออยู่หน้าจอ
อ่า
ครับ
มีผลงานอะไรจะ
งานผลงาน
อ๋อ
ฝากไปถึงแฟนๆบ้างไหมครับตอนนี้เห็นบอกว่ามีงานภาพยนตร์ด้วย
มีภาพยนตร์เร็วๆนี้ครับแต่ว่าตอนนี้มีซีรีส์
ครับ
Coffee Prince ฮะ
อ่
ครับ
on air อยู่ใ
า
อือฮึ
ช่ครับวันพฤหัสศุกร์ทางช่อง True 64
อืม
ครับ
ครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปแล้วก็มีซิงเกิลเดี่ยว
ค่ะ
ครับ
เพราะเธอคนเดียวคือปล่อยมาสักพักหนึ่งแล้วครับและที่สำคัญในเดือนกันยายนนี้นะครับก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่เต๋าคชานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันที่9 กันยาครับ
อืม
เชื่อว่าแฟนคลับน้องเต๋าก็คงจะ
ติดตามแล้วก็
ติดตามอัปเดตเตรียมตัวอยู่แล้วล่ะคงจะเตรียมตัวแล้วใช่ไหม
ตามติดกันไปแน่นอน ติดตามกันไงถ้าสมมุติว่ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ติดตามกันไปทำกันต่อเนื่องได้
ได้ครับ
ครับ
นะคะ
จะขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงคือเพื่อ
ได้
ครับ
เป็นการระดมทุนนะครับอันนี้ปีนี้จะเป็นปีแรกซึ่งในเดือนพฤศจิกาเนี่ยเราจะพยายามที่จะจัดคอนเสิร์ตนะครับที่ไหนอย่างใดเนี่ยขอให้รบกวนติดตามทางเว็บ
ค่ะ
อืม
เงินที่ได้มาเนี่ยเราจะไปช่วยพัฒนา ชุมชนที่กัลยาณิวัฒนากัลยาณิวัฒนาเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับเป็นที่หนึ่งซึ่งน่าจะขึ้นไปช่วยเหลือ นะครับขอบคุณครับ
อืมค่ะ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ดีๆแล้วก็ได้เห็นกิจกรรมดีๆของคนบันเทิงด้วยที่ต้องบอกว่าคืนให้กับสังคมใช่ไหม
อ่า
หลังจากที่มอบความสนุกสนานแล้วก็ไปช่วยเยียวยาด้วยใน
ใช่
part นี้นะครับต้องขอบคุณทั้งพี่ชำนาญแล้วก็น้องเต๋าด้วยที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆในวันนี้นะครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
ครับ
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 ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเต็มอิ่มครบถ้วนนะครับเอาใจแฟนๆของน้องเต๋ากันด้วยไปเป็นที่เรียบร้อยได้เห็นหน้ากันด้วยนะครับก็วันจันทร์ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับแฟนๆรายการ
อ่า
Spring Entertain นะครับกลับมาพบกับเฟสใหม่ของ Spring New แล้วก็เวลาใหม่ของข่าวบันเทิง
ค่ะ
Spring Entertain ด้วยนะครับเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึงมาเจอกัน
อ่า
8 โมงเช้า
8 นาฬิกานั่นเอง
นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราทั้ง 4 คนลาคุณผู้ชมไปตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ับ
ะ